ตอนมันเอามือตบลงมาอย่างเดียว
ถ้าถ้าเราทำดาวแล้วมันจะถูกตีบวกมันจะถูกเท่าไม่ทำไหม
เดิมอ่ะ
อืมตีบวกเท่าเดิมใช่ไหม
ใช่ขึ้นสีขึ้นแดงก็ตีเท่าเดิม
ย้ายของดาวรถ
แต่ขึ้นแต่ขึ้นแดงขึ้นแดงผนึกไม่ได้นะ
งั้นเราขึ้นสามดาวผนึกไปขาย
เอ๊ะ
แล้วก็ไปเตรียมใส่กรีนดากอน
มีขวดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะ ไม่ถึงเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เยอะ
มันมัน มันใช้มันใช้เกือบสองร้อยขวดเลยนะ
ถ้าอาวุธอะน่าจะทำได้อยู่แต่ชุดไม่น่าทำหรอก
อืม
เอ้ยยิงตีโดดหัวแอร์เพาใส่หัวห้าทีได้ด้วยว่ะ
โอ้ ย
โอ้
โอ้ยมันก็ อืม ขึ้นมาตีมันเล็บขบมั้ง เออ
โอ้โหนี่ไงมันเอาเล็บขบสู้กลับนะ
ไปเลย
โว้ย
รอบนี้ไว
เฮ้ยมันจะงับอะไรนักหนาเนี่ย เอาไปแล้ว
ไปเหรอไปหรือพ่น
ไปไป
หลอนมาแล้วตอนเนี้ย
ไม่มีน้ำแข็งไปแล้ว
ถ้าถ้าพ่นมันจะมีน้ำแข็งที่ผ่าน
เดี๋ยวผมกดหายให้
ถ้าถ้ามันถ้ามันโฉบมันจะมีน้ำแข็ง
เจ๊คาเทียของจริง
<laughs> ในที่สุดได้โดดหัว damage กูก็ขึ้นแล้ว
ยิงตัวเองก็ได้ ให้มันตานะมันตานะเหลืองก่อน
ตาตาตา
ตาตาตา
ตายนะนี่เกือบ ไดนะไดนะนี่ไปเลยครับ
ไปเลยไปเลยแยกแยกเลยครับแยกเลย
ไปแล้วไป
ลองสไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าไม่ทัน
นี่ต้องบูท ยิงรวดเร็ว
โอ้ยปิดจัด ตาจริงจ้านี้
ตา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 ที่ผม โอ้ ยิงรัว
โอ้ย
ฟิตปัง
มีสปิริตวูดกิ้งทีแคบเลยอ่ะ แว้นจัดอ่ะ เอา
พวกสายวอลได้สปิริตแม่งหายุหายเลย
ซิกแซกบ่อยอย่างกับบอสอะ
วิ่งเร็วเกินอ่ะบางทีอ่ะ
วิ่ง วิ่งข้ามโลก
น้ำแข็งนะยิงน้ำแข็ง
ตาตาจริงวะเนี่ย
อ่ะจริงด้วยว่ะ
จริงตาจริงตาจริง โอ้ยมองไม่เห็น
เจอติด
มองไม่เห็น โอ้ย
เฮ้ยยิงน้ำแข็งยิงน้ำแข็ง
หมดแล้ว
บอกวันวันนี้ก็ในที่สุดนะคนมีมือก็ได้เล่นมือแล้ว เย้
คนเมนมือ
<laughs>
เมนแบบใด
เอยยิงสไปร์ยิงเคคลิปด้วยนะครับ
ใครมันใครมันลำดาบอยู่ข้างหลังวะ
ทำไมเลือดผมเบลอ
ตาปลอม
อ่ะตาปลอม
ตาปลอมตาปลอม
คอนแทคเลนส์
กลางกลางกลางออกเด้อ
เอาละ
อีกหน่อยหนึ่งก็ได้
เอาก็ได้
ไม่มีบัฟมะ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ออกครับออกครับ
เว้ย
เกือบ
<laughs> เสียวทั้งวันเสียวทั้งคืน
สวยสวย
เก็บ Spirit Boost ไว้แล้วกันเผื่อมันเผื่อมันใช้สิ่งนั้น โอเคยังไม่ใช้
เฮ้ยโฉบโฉบจ้าโฉบ
ดีนะกดไปพอดี
เอียงได้เยอะเลยแม่ง
ปั๊บจำ
เฮ้ยเกือบเกือบ
เอียงอยู่นะ
อ่า จะ rotate ละ rotate ครับ
สี่ห้า
สี่ห้าห้า
เกือบ
สี่ห้า
สี่ห้านะเฮ้ยห้าสิบ
ห้า
ติดนะติดนะ
สี่ห้าใช่ไหมสี่ห้า
สี่ห้าห้าครับ
ติดนะ
สิบจ้า
เอ่อ หก หกยี่ห้าครับพี่เจมส์
โอ้ยห่าง
อุ้ย
มันมีไปแล้วจ้า
หกยี่ห้านะ
หกยี่ห้านะโอเค
ครับ
มีเปล่า
แข็งมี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  เออติดติดติด เอ้ยพื้นน้ำแข็งพื้นน้ำแข็ง
พี่ที่มัฟ damage ให้ผมไหมผมไม่ได้
พื้นน้ำแข็ง โอ้ย
ปั๊บดำแล้วจ้า
หกยี่ห้าใช่ปะ
ครับหกยี่ห้า
อืม มันมีไปแล้วจ้า
ขึ้นบนขาแม่งก็ตีเลย
เอออยู่นิ่งๆนิ่งๆ
<laughs>
คือน้ำแข็งคือน้ำแข็ง
ตีแม่งบนห่างเนี่ยแหละ
โรเทตนะ เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยหลบ
หกสองเจ็ดหกสองหก
สองหกเอ่อ เจ็ดห้าห้าครับ
แป๊บนะแป๊บนะฟาดหางนะ
โอ้
เออ
เอาหางโอ้โหอยู่ใกล้นิดเดียวเองหางเลยเหรอ
โอ้ยอันติไอเชีย
ถึงตี <laughs>
<chuckles>
เจ็ดห้าห้านะครับ
เฮ้ยโฉบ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 
เออ
โอ้โหไม่ทัน
ไม่มีไม่มี
ไม่ทันละ
ขึ้นพอดี
ผมไม่มีด้วย
กำลังลอย
กำลังลอยกำลังลอย
เท่าไหร่นะไอ้แปดเท่าไหร่นะลืมไป
เจ็ดเจ็ดห้าห้าครับ
เจ็ดจุดห้า
เจ็ดห้าห้าโอเค มีมีมี
มีป่ะครับ โอเค
มีมี
ลอยใหม่ไป
พื้นน้ำแข็งนะพื้นน้ำแข็งนะ สี่แปด เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปด
แปด เจ็ดสี่แปด
น่าจะติดนะเหลือสองวิ น่าจะติดติดอยู่ ก็เตรียมเตรียมแล้วแล้วกัน
มันรีแล้วนะ มันรีครับมันรี
โอเคโอเค
อันนี้อันนี้รีไปแล้วรอต้องรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรนะ
อะไรอะ
เอ้ย
ไอ้ห่าเดินเดินรีบรีบรีบเดินออกไปหน่อย
โอ้ยโดดชิบหาย
โอ้ผมตาย โอ้โหติดตัว
รอดรอดรอด
ไอ้
ไอ้
รอด
เชี่ย
เวน
อะไรอะไร
มากล็อก
มือครับมือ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 
ไม่เมื่อกี้
มือครับมือ
เมื่อกี้รีบเดินออกไปข้างนอก เวรกรรมเหลือเกิน
แทงไม่จริงใจแก แทงไม่จริงใจอีกแล้ว
เอ้ย
อะไรอ่ะ
น่าจะแจก อ่าโซโชบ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 
โอ้
โอเคดีมี spirit boost อยู่
รีบไงรีบเดินออกไงกลัวมัน กลัวมันนี่ไง
เผื่อเผื่อเมื่อกี้มันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โชว์ไปแล้ว
มึงโฉบสองรอบไอ้สัส
นี่อะไรอ่ะ
ผมไม่น่าผ่อนอ๋อเกือบ
อะไรของแม่งเนี่ย
แข่งที่จริงใจว่ะ
แทงไม่จริงใจครับ
เผื่อเผื่อมันไม่รีนะถ้ามันไม่รีมันจะเป็น เก้าสิบแปดนะพี่เจ
โอเคครับ
อันนี้เผื่อไว้เฉย มือครับมือ
น้ำแข็งครับ เก้าสิบแปดใช่ปะ
ใช่ครับเก้าสิบแปดถ้ามันไม่รีนะถ้ามันไม่รี
โอเค
เราจะไม่นะครับ
แข็งแข็งมี skill อยู่
บัฟดำให้แล้ว
โรเทตจ้าหลุดนะเหมือนจะหลุดนะเหมือนจะหลุดนะจ๊ะตอนเนี้ย
เก้า เก้ายี่แปด
เตรียมนะเตรียมนะ
เก้ายี่แปดเก้ายี่แปด อ่า สิบห้าแปดครับพี่เจมส์
สิบห้าแปดโอเค
โอ้ยโดน
ก่อน เฮ้ยโดน
อย่ากระโดดนะเวลา เวลามันห่างนี่อย่ากระโดด
โดน
โดนหางรัดอยู่กลางวง
มือครับมือ
เลยได้
มือครับ
อันนี้อะไรอ่ะโฉบปะเนี่ยตาหรือ
เออน่าจะแจก
แจกแจก
แจกไหม
แจก
แจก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 
แปด
รอมีเสร็จแล้วเกิด
อย่าอย่า
เดินมันรวบเต็มๆเลยอยู่กลางวงเลย
อยากได้ อยากได้ไฮแลนเดอร์จังเลย
มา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 
ยังไม่ครบนะยังไม่ครบ ครบแล้วครบแล้วโอเค
เอาเอา
สิบเท่าไหร่นะลืมไปแล้วเฮ้ยล้ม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 
อืม
สิบสิบห้าแปดครับ
ครับเดี๋ยวครับ หัวสั่นดูดี ไปแล้วกลับที่ละ
แต่ไม่รู้มันรีหรือเปล่านะผมแต่สิบห้าแปด
คือน้ำแข็งคือน้ำแข็ง โอ้โหแกข่วยเอ้ยไม่มีอวตารด้วยเรียบร้อย
ออกก่อน สิบห้าสี่
ห้าสี่
ถอยนะถอยนะ
สิบห้าสี่
ตายจ้า
อือ
เออ
แม่งระวังนะระวังนะ
ทำอะไรแจกปะ
กวนตีนเหลือเกินเลยแล้วไม่มีอวตารด้วยไงประเด็นน่ะ
แจก
แจก
เออ
มารวมอีกรอบรวมหายอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวผม
อย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตีนะใจเย็นนะ
แป๊บนึงผมไปไม่ได้นะแป๊บนึง
หายให้
ผมน่าจะแข็งปะเนี่ย
แข็งมีไหม
ผมหาหางไม่เจอละ
ผมหรือใครวะ น่าจะพี่เจมส์แข็งหรือผมไม่รู้ โอเค
มีมีมีมาละ
รอรอมันหันก่อนไหมหรือจะโดนตรงนี้
มันมันยังไม่มานะ ยังไม่หันนะ หลุดหลุดโวกเลยนะ
รอ
รอรอมันหันดีกว่ามั้ง
รอหยุดตีกันอะรอมาหันเป็น
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยไม่หันไง
โอ้ยหันมานี่มันหันมานี่
<laughs>
มันบินขึ้น
ตาแล้วนะสี่หลอดแล้วนะ
ตาป่ะตาป่ะคือรอ
อันนี้อะไรตา
ตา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 
ตาตา
มามามา
เออ
เจมส์เจมส์ยกไปเอองั้น
โอ้ ตรงนี้โดนนะเนี่ยเดี๋ยวผมกดไอ
เอ้า
โอ้โหเฮียวิ่งไม่ทัน
โดนจริงด้วย ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันน่าจะรอด
อุ้ยเฉียวตูดไปเมื่อกี้
รอนะรอรอแทงดึงก่อนนะ มือน้ำแข็งครับ
โอเคโอเครอรอรอมา
มีน้ำแข็ง
มือมือ
หันก่อนนะ
มือมือมือ โอ้มือตรงนี้ด้วยไปละ
โอ้ยโดดไม่ทัน
โอเค ได้เนาะ มีไหมครับ
มีมีมีอวตารมีอวตาร
ที่เตาครับ
โอเค มันมันน่าจะรี มันน่าจะรีไอ้ rotate ไปแล้วนะผม ไม่ได้
ถ้าสามหลอดมันถ้าถ้าลงสามหลอดมันไม่
อ่า
ต้องตีให้ลงสามหลอดอ่ะมันมันจะไม่ rotate
โอเค
หัวอยู่งี้นะหัวบอสอยู่งี้
น่าจะไม่โดน มั้ง ขยับหน่อยแล้วกันเสียว
รอบนี้ไม่มีแข่งนะรอบนี้ไม่มีการแข่งนะ
<laughs>
ฟาดห่างนะ
จะมา ครับ เฮ้ย ใครหลุด
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอผมรอไอ้ปลานั้นช่วยปลากราวิตี้ช่วยมือครับน้ำแข็งครับ
มีคนหลุด
แข่งครับช่วยด้วยครับ
มีมีมีรออยู่รออยู่
ผมวิ่งไป แข่งไหม
ไป
วิ่งมาสองคนเลย
วันนี้ก็โดนจะโดนโฉบตายซะละ
ละ
ตาครับตา
นี่หัวบอสอยู่นี่หัวบอสอยู่นี่
ตรงนี้ตรงตรงนี้น่าจะไม่โดนอะไรเลย น่าจะยืนฟรี หรือเปล่าวะ
อ่าตอนรอบนี้ไม่โดนรอบนี้ไม่โดน
สบาย
ผมจะย้ายไปเล่นขาหน้าแล้วนะ
ระวังนะฝั่งขวาอุ้ยเกือบเกือบเฉียวหน้าเลยนะ
ระวัง ระวังมันพ่นนะเผื่อเผื่อมัน
ขาขาหลังน่าจะพ่นขาหน้าไม่เป็นไร
ขาหน้าไม่โดน
มือครับมือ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 
แข็ง แน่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 เกือบเกือบ ตัวมันเอียงอยู่นะ แข็งมีมีมีทุกรอบนี้มี
มีวะ โอเค อ้าว เพิ่งรู้ว่าหลุด
ตีได้ทันอยู่ทันอยู่ บินนะ
โอ้ยเฮียบิน
ตายอีกแล้ว
โอ๊ย
อีกแล้ว
ตรงไหนดีวะ
อาแคนเซิลไม่ได้
เอ่อตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน
นี่หัวบอสหัวบอสอยู่นี่ถ้าวิ่งไม่ทันเพื่อนก็อยู่แบบอยู่แยกไปเลย
อืม
เฮ้ยกูโดนนะเนี่ย เฮ้ยเกือบ
รับให้หน่อย
ไม่ต้องอีกไหมครับ
คือน้ำแข็งนะจ๊ะ
เอาบักตามให้ทีนึง
แข็ง
มีป่ะครับ
เฮ้ยเวนให้กด skill ผิดมีอยู่มีอยู่ โอเค เฮ้ยหลุดนะหลุดนะหลุดโวกนะ
อืม
แป๊บนึงนะ โอ้ยตีตาพอดี
อ่าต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 า
เฮ้ยเสาเต็มเลยวิ่งไปไกล
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
มันซ่อนซ่อนอยู่
ไม่ติดเสาไม่ติด ทำไม่ติดตา
เดี๋ยวก็หายแล้วสอง
อืม อยากใส่ใจ ปุง
สิบวิสิบวิมีอวตารการแข็งแต่ไม่รู้มันจะใช้ก่อนหรือเปล่านะ
เอาจัง
มันตายก่อนแหละดูแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเผามันเผามันรีบรีบเผามัน
เออตีไม่ได้ไปแล้ว
มัน burn อยู่ติด burn อยู่
ๆมีเสานะ
ยิงเข้าไปเผื่อเผื่อตาย
ติด burn อยู่ burn หมดยัง เฮ้ยรอบนี้รอบนี้มีคนได้
หมดแล้ว เอ้า
โดนเสาอ่ะ
เอ๊ะ
อ้าว โอ้ยจะได้อยู่แล้ว
หึ อะไร
จะได้ฉายาอยู่แล้ว
ฉายาอะไรอะ
โอ้ยโดนแล้วเนี่ยโอ้ย
โอ้เอียงเอียงเกิน
ฉายาอะไรพี่เจมส์
ไม่เกินละไม่เกิน
ตายไปแล้วเหรอ
ดีเลย
ฮะ ใช่ผมผมได้ไปแล้วฉายาไม่ตายอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ